สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็
ก้องครับกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะครับชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ ต้องบอกว่า มาเป็น วันหยุด ช่วงเช้านะคะ
ใช่
ไม่แน่ใจว่าพี่ๆยังอยู่บ้านกันหรือเปล่าเนาะ
หรือว่ามีแผนออกไปเที่ยวที่ไหน
ใช
นะครับวันนี้บรรยากาศดี
่แต่ว่า
นะ
ใช่แดดไม่แรงมากเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่างี้ก่อนว่าวันนี้ก็เลยเอารถสวยๆมาให้ดูในวันหยุดกัน
ใช่ครับ
เผื่อท่านไหนไม่ได้มี plan ไปไหนก็แวะเยี่ยมชม รถสวยๆกันก่อนนะคะ
ถูกต้องครับ
โดยวันนี้จะพามาเป็นรถครอบครัวกันบ้าง นะคะ ก็เป็นไซส์ใหญ่เนาะคันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
คันนี้นะครับเป็น Hyundai Staria นะครับ 2.2 SEL นะครับ
ใช่
คันนี้ผลิตปี 2020 จดทะเบียนปี 2023 นะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือราคาเล้งราคาที่เราตั้งเนี่ยเป็นราคาในปี 2020 21 โทษทีค่ะ
อ๋อผลิต
ผลิตปี 21 ผลิต
21
21 นะคะ ก็คือไม่ใช่ 20 นะ ผลิต 21 แล้วก็ เดี๋ยวมาดูในเล่มอีกทีว่าลูกค้ารับรถวันไหน แต่จดทะเบียนเนี่ยก็คือปี 2023 ซึ่งถ้า
ครับ
ผลิต 21 เล้งราคาที่เราตั้งเนี่ยเป็นปี 2021 นะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าดียังไงที่ได้จดเป็นปี 23 ก็คือเรื่องของการตรวจสภาพ
อ่า
ต่อภาษีก็คือ
เราจะได้เปรียบตรงนั้น
ได้เปรียบตรงนั้น
ใช่ครับ
<laughs> ก็คือจะได้คาบเกี่ยวไปอีกหน่อยนึงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาเริ่มพาดูกันก่อนเลย ซึ่งคันนี้นะ เป็นรถที่ใช้น้อยเลขไมล์แค่ประมาณ
40,000
40,000 โลเท่านั้น
40,000 เท่านั้น
เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยจริงๆเรามีช็อตสั้นลงให้ดูไปแล้ววันที่ไปซื้อรถมานะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมจอดแบบ จอดอยู่ในร่มอย่างดีนะคะ ได้ตัวรถเป็นสีดำด้วย คันนี้ป้ายแดงไม่ถูกนะ เป็นรุ่นไหนเราบอกรุ่นยัง
SEL
เป็นตัว SEL นะคะตอนนี้ถ้าจอดในศูนย์เนี่ยก็จะเล็งราคาอยู่ประมาณสัก2
นะครับ
ล้านต้นๆนะคะ ก็วันนี้พิเศษเลยเหลือเพียงแค่
บอกค่าตัวน้องเขาเลยไหม
ใช่บอกค่าตัวน้องเลย
ได้ครับคันนี้เพียงพิเศษให้เลยนะเพียงแค่ 1,259,000 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ ซื้อสดไม่มีแวต 7%
ไม่มีแวตนะครับแต่ถ้าใครจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้
ใช่ ใช่
นะครับผ่อนคร่าวๆแค่
ค่ะ
21,000 บาทสูงสุดได้84งวดเลย
ใช่ใช่เลยมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มพาวนดูรอบคันกันก่อนเลย
นะครับ
เพราะว่า วันนี้ก็เหมือนเดิม น่าจะมาได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานลูกค้ามาจำซื้อสดไว้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ก็จะมารับรถนะคะ แล้วช่วงบ่ายก็จะมีส่งมอบอีกคันหนึ่งวันนี้จะส่งมอบ2คันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็เข้ามาอุดหนุนเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาพาดูกันก่อน ต้องบอกว่ารถตู้กับสีดำเป็นอะไรที่
อือฮึ
ยอดนิยม
โอ้มันดูหรูหราดูพรีเมียม่
ใช มันดูเข้าด้วยนะคะ
นะครับ
แล้วก็เห็นสีสวยแบบนี้ทุกคนเชื่อไหมว่ายังเป็นรถที่ติดสีเดิมๆอยู่เหมือนเดิมเลยตั้งแต่โรงงานนะคะ
อืมโอ้
ก็คือยังไม่ได้
ครับ
ทำสียังไม่ได้เก็บสีเลย ไม่น่าเชื่อเนาะ
สวยนะ อยากให้มาดูใกล้ๆมากเลย
ใช่เดี๋ยวเราพาวนดูสักหนึ่งรอบก่อนเนาะก่อนที่จะพาวนดูด้านในนะคะ
นะครับ ได้
อ่ะ สีสันเท่าที่ดูของตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้มี ริ้วรอยนะคะ ทุกคนถึงแม้จะเป็นสีดำแต่ว่า สีแทบไม่เห็นไม่มีริ้วรอยเลยเนาะ
เพราะว่าเขาใช้น้อยด้วยแหละพี่หญิง
ใช่ใช้ไปแค่40,000 โลเอง
ใช่ครับ
แล้วคือตอนนี้เหมือนประหยัดไปตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะ
โอ้เจ็ดเจ็ด
ตอนนี้1 2ก็
708,000
7-8 แสนเกือบล้านแล้วนะเอาจริงๆแล้วเราใช้ไปแค่40,000
ใช่ครับ
โลนะคะออปชั่นตัวท็อปด้วยนะทุกคน
อืม
เนี่ยเห็นไหม อ่ะไหนๆมาด้านข้างแล้วเดี๋ยวพาดูยางนิดนึง เดี๋ยวดูด้านหน้าดีกว่าแสงเข้าน่าจะได้เห็นชัดๆกว่านะคะก็คืออันนี้นะล้อลอยเป็นสเปคเดิมโรงงานนะคะแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมเพิ่งจะเปลี่ยนยางมาเป็นยางมิชลินนะคะ
นี่ ใช่ครับ โอ้ได้มิชลินโอ้โห
ใช่ก็
เหมือนสองเกือบ30,000นะตัวนี้
โอ้ถ้าฮุนไดน่าจะใช่ 2-3 หมื่น30,000 เนาะ
แพงอยู่อืม
ยางเนี่ยผลิตเป็นปี 2024 นะคะทุกคนแต่ว่าเจ้าของเดิมอ่ะเขาเพิ่งจะเปลี่ยนมาเพิ่งจะวิ่งไปได้แค่
อืม
1,000-2,000 โลประมาณนั้นไม่น่าเกินนี้นะคะเนี่ยดอกคือแบบเต็มเต็มเลยอ่ะ แล้วยางมิชลินอ่ะเป็นอะไรที่ใช้ต่อได้ยาวยาวๆเลย บางคน
คือ เขาเป็นยางแบรนด์เนาะแล้วก็ใช้ทนมากนะครับ
ใช่ ใช่ ใช้ทนมากค่ะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในก่อนภายในห้องโดยสารก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะคันนี้ไม่มีกลิ่นอับอะไรเลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเนาะ
ใช่ครับ
เขาเรียกสีเบจนะคะ
อันนี้เดิมๆเลยนะครับ11ที่นั่งนะ
ใช่
ใครไปโอ้โห
11ที่นั่ง
ข้างในยังมีกลิ่นหอมๆอยู่เลยนะครับพี่หญิง
ใช่จริงทุกคน
อยากให้มาสัมผัสอยากให้มาทดลองขับนะใคร
ค่ะ
ใครมาไม่ถูกนะครับ ปักหมุด search ใน map ได้เลยนะครับ19โพธิ์ศรีทองนะร้านอยู่กรุงเทพมหานครนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วคือออปชันน่ะเขามาครบหมดแล้วเอาจริงๆตัวนี้ก็เหมือนขาดแค่ในส่วนของตัวสลูปนะคะ
อือฮึ
มี Engine Start แล้วพวงมาลัยให้เป็น Multi Function นะคะกุญแจมีให้ครบ2ชุดนะทุกคน
อือฮึ อือฮึ พี่ป๋อง77ถามว่ามี7ที่นั่ง ไหมครับเข้ามาชมใหม่
7ที่นั่งมีค่ะพี่ป๋องหาประมาณปีไหนดีเมื่อวานเฮียก็เพิ่งได้เข้ามาอีกคันหนึ่ง
อือฮึ
เนาะคันนั้นก็จะราคาย่อมเยานี่ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยคันนี้อยู่แค่41,000นะคะ41,000แล้วก็ เดี๋ยวจะเปิดในส่วนของตัวพวกของไฟเลี้ยวให้ดู ก่อนที่จะ นี่เวลาถ้าเป็นรุ่น SEL เนี่ยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมพอเลี้ยวขวากล้องทำงาน นอกจากกล้องเนี่ยเขายังมีจุดแจ้งเตือนมุมอับที
กระจ่ก
กระจกด้วย
ใช่ครับ
พอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกล้องก็ทำงานเลนซ้าย เพราะว่าคันนี้มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันกันไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสารชัดๆ อันนี้ก็คือ
พี่ พี่ป่องบอกว่าปี12ถึง16ก็ได้ครับ7ที่นั่ง
อ๋อ พี่ป๋องเดี๋ยวมีเข้ามาใหม่อยู่ค่ะ ยังไงหญิงรบกวนพี่ป๋องจิ้มหน้าโปรไฟล์เนาะแล้วก็ ทักไว้นิดนึง เดี๋ยวถ้าล้างเสร็จเดี๋ยวหญิงรีบมาลงให้ คันนั้นน่าจะประมาณปี 17 ค่ะ คันที่มีอยู่ 16 หรือ 17 นะ หญิงไม่แน่ใจเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็นี่เลยนะทุกคนก็คือพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction หมดแล้ว มี cruise control มีเรื่องของป้องกันการออกนอกเลนอะไรพวกนี้ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนั่นเองนะ นี่ชัดเจนนะคะ หน้าจอก็จะได้เป็นแบบนี้เลย มีกล้องรอบคันนะคะ
แบบนี้นะครับ
กล้องแบบชัดมากทุกคน
ชัดจริงครับ
ระบบแอร์อัตโนมัติเกียร์เป็น
แอร์เขาเย็นนะครับ
ระบบสัมผัสหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายอะไรให้หมดแล้วนะคะ
ตรงนี้ ด้านในนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวเอกสารกันสักนิดนึงค่ะ
นะครับ อันนี้นะครับเป็นรถบ้านแล้วก็จะมี book service นะครับ
ค่ะ
แบบนี้เลยนะที่จะบอกว่าเข้าศูนย์มาชัดเจนแบบนี้นะครับตอนนี้ไมล์
ค่ะ
40,000 เข้ามา1 2 3 4 ครั้งนะครับ
ใช่
ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมารอบล่าสุดมาให้แล้วนะครับก็ใช้ไปต่ออีกยาวๆได้เลยนะครับประมาณสัก
ค่ะ ใช่
7-8 พัน
7-8พันโลค่ะ
นะครับได้เลย
เพราะว่าตอนนี้เลขไมล์เพิ่งจะ41,000เขาเปลี่ยนมาเมื่อ
41,000 ตอนนี้ 38,000
ใช่ 38,000นะคะ
38,000
อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย
อันนี้ชัดเจน คันนี้นะครับถ้าใครซื้อสดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีป.1 แถมไปด้วยนะครับถึง7มีนาคม2569ปีหน้านู่นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่างที่บอกถ้าซื้อสดก็จะได้2คุ้มก็คือ1ไม่มีแวต 7% อย่างที่ 2ได้ประกันภัยชั้น1ไปด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ ใครสนใจคันนี้บอกได้เลยว่าแคปหน้าจอแล้วทักมาหลังบ้านได้เลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ ตัวประกันนะคะแล้วก็ยางก็เพิ่งเปลี่ยนทุกคน
อือฮึ ใช่
รถติดสีเดิมหมดเลยนะคะ แล้วก็ออปชันอะไรก็คือมาครบครันหมดเลย
สภาพดีมาก นะครับ อือฮึ
วันนี้มาไม่ยาวก็คืออยากจะพามาทุกท่านมาชมว่า รถที่ใช้น้อยสภาพมันจะเป็นประมาณไหนนะคะ
อือฮึ อืม
จะใหม่ประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
ตอนหลังเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยนะคะฝ้าเพดานอะไรเงี้ยคือไม่มีรอยอะไรเลยทุกคน
โอ้สะอาดมาก
ใช่
เจ้าของเดิมเขาดูแลดีจริงๆนะครับ
ใช่ เบาะตัวนี้ก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ
ใครได้เอาไปใช้เป็นเจ้าของใหม่นี่ถือว่าโชคดีมาก
แล้วก็นี่ผ้ายางเข้ารูปอะไรก็คือ
นะครับ มีพยางเข้ารูปรอบคัน
ใช่ มาให้ครบหมดเลย
เดี๋ยวดูตอนท้ายอีกนิดหนึ่ง
ใช่ คันนี้ใหม่จริงๆทุกคน แล้วก็ประหยัดไปได้เยอะนะ เอาจริงๆ ได้ซื้อสดก็มีป.1 นะคะ แล้วก็ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัว น้ำมันเครื่องก็เพิ่งจะ
เปลี่ยนมา
เปลี่ยนมาด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
ไฟท้ายอันนี้ก็คือเป็นแนวแบบยาวหมดแล้วนะคะ นี่หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะคะ ทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นรถที่ติดสีเดิมๆเลย นี่แล้วก็เบาะก็ถ้าใช้กันไม่เยอะมากนะคะ แนะนำให้ถอดเบาะออก มันก็จะเป็นสไตล์กึ่ง VIP แบบที่เราไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะคะ เรื่องของการต่อภาษีก็คือนับจากปี 2023 ไปเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เขา
ใช่ครับ
ผลิต 21 แล้วก็จด 23 นะคะก็
ครับ
23 24 25 26 27 28 29 ปีคศ 2030 น่ะ
อือฮึ
เราค่อยตรวจสภาพ
เอาใช่ครับ
ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ สีเดิมหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งนะคะ
นะครับ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ
ได้เดี๋ยวกล้องเปิดห้องเครื่องให้ดูครับทุกคน
ค่ะ
ปึ๊บ
จริงๆ ถ้าใครหา Staria อยู่นะคะ ทุกคนแวะมาเยี่ยมชมที่ร้านได้เลย ตอนนี้ก็มีหลายคัน แล้วก็ Hyundai H1 คือรวมๆตอนนี้20 กว่าคันนะคะแวะมาชมได้เลย
เยอะมากเยอะมากใคร
เยอะ
ยังไม่รู้ว่าชอบคันไหนสไตล์ไหนเข้ามาดูเข้ามาทดลองกันได้นะครับ
มาชมก่อน ค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตก่อน หัวน็อตก็เดิมๆหมดนะคะ เดิมๆหมด
ห้องเครื่องสะอาดนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้ไม่เคยมีชนหนัก
แบบนี้
ไม่เคยมีพลิกคว่ำนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ห้องเครื่องใหม่กิ๊บ
เดิมๆเลย ใหม่มากครับ
คันนี้เจ้าของเดิมก็คืออยู่กรุงเทพนะคะ ก็ใช้งานในกรุงเทพเป็นหลักเลย
ถึงว่ารถไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไร
ใช่
นะครับ
ไม่มีสะเก็ดหิน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็พี่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้วิ่งทางไกลนานๆเราออกไปเที่ยวสักทีนะคะ ก็เลยแบบรถไม่ค่อยมีริ้วรอย ไม่ค่อยมีอะไร ถ้าแบบบางทีเราวิ่งต่างจังหวัดเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีริ้วรอยบ้างนะคะ เพราะว่าคือริ้วรอยในที่นี้คือถ้าวิ่งต่างจังหวัดอะบางทีเราวิ่งตามรถใหญ่มันก็จะเป็นพวกสะเก็ดหิน
ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าคันนี้ก็แทบไม่เห็นเลย
โอ้โห
ฝากระโปรงไม่มีรอยเลยเอาจริงๆ
แทบจะไม่มีรอยเลยครับสวยมากนะแล้วก็ได้สีเดิมด้วยนะครับได้ยางใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช
ใคร่ซื้อสดนะก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมถึงมีนาปีหน้านู่นเลย
ใช
นะครับเดี๋ยวสรุปราคาตัวของน้องอีกทีหนึ่งก็คือเพียงแค่
่ ค่าตัวน้อง ค่ะ
1,259,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่
ราคานี้ถ้าเป็นเงินสดไม่มีแวต 7% นะครับแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนคร่าวๆแค่
ค่ะ
11,000 บาทนะครับ
ใช่
สูงสุดได้ 84 งวดเลยนะครับ
ใช่
กับ Hyundai Staria 2.2 SEL นะครับ
ค่ะ
คันนี้ปีผลิต 2021 นะครับ จดทะเบียน 2023 นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันเนาะเพราะว่าวันนี้มาไม่นานมากนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่องทางของร้าน 19 โพธิ์ศรีทองด้วยเนาะถูกช่องทางเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันไว้ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ